เฮ้ยเมื่อกี้เขาลืมให้เธอชิมอร่อย เดี๋ยวเราจะพาไปร้านโปรดร้านประจำนะคะ เป็นร้านก๋วยจั๊บญวนที่โคตรอร่อยนะทุกคน เราจะเริ่มต้นกันที่บิ๊กซีนะคะ ง่ายดี โอเค มา ออกมาจากบิ๊กซีนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงไฟแดงแล้วก็ยูเทิร์น โอ้ ถนนโล่งนะชอบมาก หลังจากกลับไปดูหนังทุกๆเรื่องนะคะ เราจะแวะกินร้านนี้ตลอดเลยนะคะ เพราะมันอร่อยมากทุกคน ไม่ไกลมากนะคะ หลังจากบิ๊กซี เดี๋ยวมันจะเลยตรงตลาดบ้านดู่ไปอีกนิดนึงด้วยนะคะ ข้างหน้าของเราจะเป็นแบบสะพานใช่ไหมเลยไปอีกประมาณนิดนึงนะคะ ก็ขับไปเรื่อยๆเลยทุกคนก็ดูบรรยากาศไปก็ได้นะคะเนี่ย เราไม่แน่ใจนะคะว่าร้านนี้เขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ แต่ว่าเราดูรอบดึกประมาณ4 ทุ่มก็ยังแบบได้กินของเขานะคะ หมายถึงว่าไม่ใช่รอบดึกสิหมายถึงว่าหลังจากดูจบ4 ทุ่มก็ยังได้กินนะคะ ใกล้ถึงแล้วทุกคนก็จะเลยร้านนี้ไปก่อนแล้วก็ นี่ ให้ดูป้ายโรงแรมไว้นะคะ อยู่ข้างหน้านี้เลยไม่รู้ว่ามีไหมวันนี้ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่า นี่ค่ะ ก็จะเป็นร้านนี้เลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้ที่เขียนว่าก๋วยจั๊บอ่ะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ ไม่รู้ตรงนี้จอดได้ จอดด้านหน้าเนาะแป๊บนึงฝนจะตกคุณ ถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ เนี่ยป้ายโรงแรมนี้นะคะ แล้วก็ร้านอยู่ซ้ายมือตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ จอดตรงนี้แล้วก็ได้เลยเนาะ ไม่ต้องจอด ค่ะร้านจะเป็นร้านรถแบบนี้ ก็น้ำแข็งก็อยู่ตรงนั้น ตรงนั้นก็จะเป็นผักนะคะ ให้เราตักเองได้ ก็ตักมาเลย นี่ก็จะเป็นก๋วยจั๊บญวนนะคะ เรามันสายแซ่บนะคะ กินอะไรก็ต้องปรุง ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะของเรา เราชอบมาก สุดยอด เมื่อกี้เราชิมไปแล้วนะคะ คือไม่ปรุงก็เลิศแล้วทุกคน แต่ว่าเรามันสายแซ่บไง ต้องขอนิดนึง ก็ใส่ จริงๆ คือมันอร่อยอยู่แล้วนะคะ มันไม่ต้องปรุง แต่ว่าเรามันดื้อไง อยากใส่ เขามีกะปิให้ด้วยนะคะ ใส่แค่นั้นแหละเธอ ใช่ เราจะลองใส่นะคะ เรายังไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวกับกะปิเลยนะคะ โอเค อร่อยนะคะ เมื่อกี้กะปิอยู่ตรงไหนอะ ใส่ไปแล้วเหรอ เอาไหม น้อยหมดแล้ว ไม่เหลือ
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้ว ก็พิเศษทั้งคู่นะคะ ก็คืออิ่มอ่ะ ไม่ได้มากินนานโคตรอร่อยอร่อยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะทุกคน เมื่อก่อนนี่ว่าอร่อยแล้วนะคะ ไม่รู้มาถูกวันหรือเปล่านะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันพุธกลางคืน ค่าเสียหายทั้งหมด 2 ถ้วยพิเศษคู่เป็นก๋วยจั๊บแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ทั้งหมด 105 บาท จะตามไปกินก็ลองตามไปกินกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับบ้านกัน เราอยากรู้นะคะ คือทางข้างหน้ามันค่อนข้างมืดนะคะ แล้วก็เราลองกดถ่ายดูไม่รู้ทุกคนจะเห็นอะไรกันบ้างหรือเปล่านะคะ มันมืดมากเลยนะคะ ตอนนี้มันมีแค่แสงไฟรถ ค่อนข้างทางเปลี่ยวๆแล้วกันนะ
ถึงบ้านแล้วฝนก็ตกลงมา